มาเด้อทุกคนเนาะ ได้หน่อบุญหน่อหวายมาตั้งแต่บุญปีใหม่อยู่ลุยเซียนา ยังบ่มีเวลาเฮ็ดกินเลย มื้อนี้ก็เลยมาจัดการต้มจ้าเนาะ ว่าสิเฮ็ดเอ๊าะเนาะ เฮ็ดเอ๊าะหน่อบุญหน่อหวายกิน คักๆ ซั่นดอกเนาะ ก็เลยต้มน้ำขมออก ถิ่มสองน้ำ เพราะว่าบ่อยากให้มันขมหลายนั่นเองเนาะ แบบขมหลายก็กินบ่ได้ คันบ่ขมเลยก็บ่แซ่บหั้นนะ อารมณ์มันก็จะประมาณนี้ มื้อนี้ก็เลยมาจัดการต้มเนาะ จนแบบว่าเกือบเปื่อยเนาะ ต้มถิ่มสองสามน้ำ ต้มอยู่หั่นละจ้า กลิ่นก็คือบ่ให้เว้าจ้า หอมทั่วเฮือนเลยเนาะ ทั้งๆ ที่เปิดอันดูดอากาศไปแล้วก็ยังหอมอีกเนาะ ไผบ่มักเลื่อนผ่านจ้า แต่อันนี้คือแบบว่ามักสุดใจเด้อ แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งน้ำมันฮ้อนๆ เนาะ แล้วก็แบบว่าสามเก๋อเนาะ จัดไป เอาสามเก๋อลงผัดให้หอมเนาะ ผัดให้หอมกับพวกแบบหยังต่างๆ หั้นแหละ เครื่องเคียงเฮาหั้นแหละ แล้วก็ใส่หมูลงไปเนาะ ทำอิดว่าสิไปซื้อลูกค้าหมูอ่อนๆ มาใส่ ฮ้อนเลยบ่ออกไป 98 องศาฟาเรนไฮต์เนาะ แล้วก็มีหนังออกยอกหนึ่ง ก็เลยใส่หนังถอกลงไปเนาะ พอได้หย่ำกรุบกริบเนาะ ทำอิดก็อยากแบบว่าเอ๊าะใส่แต่หนังอย่างเดียวหั้นแหละเนาะ แต่หนังหน่อยเดียว น้อยเกินไปเลย <laughs> ก็เลยว่า อ่ะ ใส่หมูไปนำเนาะ คือบ้านนี้น่ะ ก็จะกินชิคเก้นบอทแบบนี้เด้อเนาะ จะใส่ผงชิคเก้นแบบนี้เนาะ เพราะว่ามีลูกๆ กินนำซี้นะ เฮาก็บ่ค่อยกินแป้งนัวปานใด คันพวกตำบักฮอกบักหุ่งก็จะกินแป้งนัวอยู่จ้าเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามใจมักเด้อเนาะ ปลาแดกก็ใส่เด้อ ตอนใส่ปลาแดกหั้นบ่ได้กดกล้องจ้าเนาะ ก็ใส่กดแต่ตอนอันใส่น้ำปูน้ำปลาอิหยังก็ว่าไปเนาะ มักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอาตามใจโลดเด้อเนาะ แต่บ้านนี้น่ะกินรสชาติแบบเข้มข้น บ่กินจางเด้อเนาะ ถ้าแม่นไผกินจางนี่เลื่อนผ่านได้จ้า อันนี้บ่จ้า ต้องกินรสชาติเข้มข้นเนาะ หอมหวานมันนัวอย่างประมาณซั่นละเนาะ แล้วหลังจากคนไปจนหมูสุกแล้วก็ แล้วก็จะมาใส่หน่อบุญหน่อหวายที่ว่าต้มไว้หั่นเนาะ ลงไปกับหอมแดงแล้วก็หมากเผ็ดพร้อมเนาะ หมากเผ็ดนี่ใส่พอสวยงามซื่อๆ ละ บ่อยากให้มันเผ็ดหลาย <laughs> เดี๋ยวสิกินบ่ได้ แล้วอาศัยกัดเอาว่าซั่นไปเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดแชมปิญองไปนำ พอดีมีเหลือจากมื้อนั้นกินซี้นดาดซี้นจุ่มหั่นเนาะ ก็เลยว่า อ่ะ คนลงไป มีหยังในตู้เย็นคือคนลงหมดจ้าเนาะ ตามใจคนกินเนาะ ก็คือเรื่องของการเฮ็ดอาหารมันจะบ่มีสูตรตายโตเนาะ ไผมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะ แล้วก็บ่ต้องดราม่านะจ๊ะ มือน่ะล้างแล้ว <laughs> ทำความสะอาดแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็หั่นใบขี้หูดน้อยๆ โรยลงจ้ะเนาะ ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อเนาะ คืออันนี้นี่มักแฮง อยากให้มันหอมว่าซั่นไปเนาะ ก็เลยหั่นน้อยๆๆ ลงไปเนาะ แต่ว่าตอนที่ตำปนกับสามเก๋อหั้นก็มีแล้วเนาะ แต่ว่าก็ใส่เพิ่มอีกเนาะ ก็จะออกประมาณนี้เลยเนาะ อันนั้นบ่มีมะเขือจ้า แล้วก็บ่มีหมากถั่วยาว ก็เลยว่ามีอันใดใส่อันนั้นเนาะ แล้วก็ผักชีปลูกเองหน้าบ้านจ้าเนาะ จัดไป ผักชีปลูกเอง เห็นบ่ ตัดมาใส่ตู้เย็นไว้ก็ โอ้ย พอได้กินตำวาดเนาะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่มีผักอีตู่ ผักอีตู่ตัดมื้อนั้นหมดแล้ว ตัดมื้อนั้นหมดแล้ว แล้วก็เฮ็ดเอาะปาเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ใส่ซ้ำเนาะ จัดไปเนาะ อาหารแต่ละบ้านก็คือกินรสชาติบ่คือกัน แล้วแต่ละบ้านก็แบบว่าส่วนผสมก็บ่คือกัน มักอันใดก็กินอันนั้น มักอันใดก็ใส่อันนั้น ประมาณนี้เนาะ หลังจากแล้วเรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ว่าแล้วก็น้ำลายไหลนะ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ ลืมถ่ายตอนกดที่ว่าใส่ข้าวขอก ข้าวคั่ว ข้าวเบือใส่เด้อ ใส่อยู่ได๋ เนาะ นี่ประมาณนี้เลยจ้า เอาผลออกมา
ไปจ้ะ ไปหาข้าวเหนียวมาคุยกันคักๆ เนาะ มาๆ ทุกคนมากินนำกันเนาะ แล้วกะนอกจากนั้นกะส่วนที่เหลือนะ สามกล่องเก็บไว้ฟรีเซอร์ไว้กินดนเนาะ อีกกล่องหนึ่งก็สิไปให้ตู้พ่อ อีกกล่องหนึ่งคือว่าจะไปให้บ้านแม่ย่า มา มา มาลงมือบัดนี้
นี่ก็มาฮอดตอนการกิน แต่ก็กินไปหลายคำแล้วล่ะ แล้วจึงถ่าย <laughs> นี่ ถ่านอร่ามหมด นี่ กินคำใหญ่ๆ กินคำใหญ่ๆ จะได้ใหญ่ไว <laughs> บ่ขมหลาย เพราะว่าได้ต้มเย็นน้ำออกสองน้ำ ก็เลยบ่ขมหลาย ผู้จะแซ่บ ข้าวเหนียว ติดมาบ่ได้ล้างมือ ข้าวเลยติดมือ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปหดผัก แล้วก็ปลูกผักต่อ วงการปลูกผัก เข้าแล้วออกยาก <laughs> มา มากินนำกันทุกคน